นั่งหน้ากลางเลย
มาคุณแม่เนาะ
อันนี้ถุงหนูใส่ก่อน
นั่งบนข้างในเลย
ไม่กลัว
เนาะ
คุณแม่นั่งนี่ค่ะ
ไม่นั่ง
คุณแม่มานั่งนี่
ไม่นั่งด้วยนี่ไง
แม่นั่งหน้าใช่ไหมคะ
คุณแม่นั่งนี่ค่ะคุณแม่นั่งนี่
น้ำมันมอน
นั่งไม่เป็นไรนั่งกับ
ยังไม่ต้องปล่อย
ไม่ต้องกลัวลูกสนุกสนุกลูก
พื้นก็ได้ลูกใช่ใช่นั่งกับพื้นเลย
นั่งนี้ไหมอ่ะมันง่ายกว่าไหมมาลูกนั่ง
อ่ะหนูลูกจ๋า ลูกจ๋ามาลูกจ๋าเร็ว
กลัวกลัวกลัว
กลัว
เอา
กลัวถ้างั้นเดี๋ยวไปขึ้นข้างล่างเอาไหม
ไม่ ไม่ได้จมน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นข้างล่าง
เดี๋ยวผมพาไปขึ้นข้างล่าง
ให้เขาไปขึ้นข้างล่างเขาจะได้ไม่กลัว
ขึ้นข้างล่างได้เดี๋ยวก็จะอ๋อ
เดี๋ยวน้องนั่งจากตรงนี้ไป
แต่หนูรับตรงนั้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็จะเสียอารมณ์
ใช่เดี๋ยวให้คุณลุง
โอเค
หรือ
แล้วคนนี้ไม่ไปใช่ไหมเนี่ย
พาลงไป
ถ้าถ้าสมมติว่าหนูกับลูกไปลงตรงนั้นได้ไหมเพราะว่าเขาจะลงมานี่หรือเปล่าแต่หนูขึ้นไปรับได้ใช่ไหม
อืม อ๋อ อ่าได้ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะกอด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 
ค่ะ
ไป
เอาขาออกมาก่อน
อ่าไม่
พ่อลงไปเลยลูกพ่อ
เออเออ
ไม่ไม่
ไม่
ลงไปเลย
คนนี้ยังไม่ไปเดี๋ยวไปกับ
เดี๋ยวคนละคันค่ะ
คนละคันคนละคัน
ลุงป๊อก อ่า ไปกับลุงป๊อก
อันนับด้วยนะ
เราจะ
เอาจับเชือกก่อน
น้ำมันเราจะโดนน้ำ
เนี่ย ไปอีกลำเหรอ
ไม่โดน
จะไปอีกลำ
ต้องไปอีกลำหนึ่งค่ะ
ดูดูดิ
ไปไม่หมดหรอกค่ะ เพราะเด็กคนนู้นอีกคนหนึ่งค่ะ
ถ่ายตอนลงให้หน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกมองสิลูก
อ่ะ
มองมองข้างล่าง
คุณแม่คุณแม่ขึ้นนั่งตรงนี้เดี๋ยวไปทับลูก คุณแม่นั่งตรงนี้อ่าแล้วจับเชือกโยกมาเอามือโยกมาไกล
เตียงเตียง
เราดูดูดูลูกดิดูลูกดิ
นี่
ๆใช่ใช่อย่าไปบังคับเขานะอ่า
น้องมาเดี๋ยวแม่ไปรับตรงนู้นนะคะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ คุณลุงพาลงไปแล้วค่ะ
ต้องไปรับลูกตรงนู้น
ไปแล้วค่ะ
กอดแม่เลยมันจะกระแทกไหมล่ะลูกอ่ะดูดูเขาก่อนเฮ้ยตรงนี้ไม้พายจะโดนขาไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะบอกว่าหนูตื่นเต้นไม่เป็นไรค่ะ ไม่โดนค่ะ
หนูจะโดนมือไง
แม่เริ่มกลัวแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่กลัว เพราะ
ไม่ต้อง
ลูกไม่
ว่ามันไม่ได้
กลัว
กลัวค่ะ
จมน้ำไงลูก
ไม่ไม่ไม่ป้าทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะ ลูกมีกาดไปอากาศเก่งค่ะลูก
เก่งเมื่อกี้เห็นไหมล่ะขับขับเอฟพี
ไม่ต้องกลัวมา จ้ะ
อ่ะกัน
โทษนะคะอ่ะพร้อมถ่ายรูปนะคะ
นับหนึ่งสองสามนะ
พร้อมนะคะน้อง
พร้อมเลยค่ะไปครับ
โอเคนะคะ พร้อมนะคะ
ไม่โดน
อึ๊บ.